แหนมพี่แหนม ฉันทำกับข้าวมาให้น่ะพี่กินซะสิ
ฉันไม่กินหรอก ของเมื่อวานน่ะก็ทำฉันท้องเสียไปแล้วนี่ ว่าแต่ มีอะไรกินบ้างล่ะหึ
ก็มีต้มยำช้างห่อหมกลูกปืนบัวลอยไข่ควายไงพี่ จากหัวใจดวงน้อยเฝ้าคอยหา
ใครวะ
สองดวงตามองเจ้าเศร้าเหลือหลาย
ใครมันพูดเนี่ย
อยากเคียงคู่อยู่กับเจ้าไปจนตาย ขอมอบกายให้เจ้านั้นนิรันดร
เสียงมาจากไหนวะ โถอีนี่กูนึกว่าใคร
พี่แหนมพี่แหนม
ไปไกลๆอย่ามายุ่งกับกูไป
พี่แหนมพี่แหนมพี่แหนมรอฉันด้วยสิ
อย่าตามกูมา
พี่แหนม พี่แหนม รอฉันด้วยสิ ฉันตามไม่ทันนะ
แล้วใครให้แกตามมาล่ะ กลับไปปะไม่ต้องมายุ่งเลย
พี่แหนมพี่แหนม พี่แหนมดูสิดอกบัวสวยๆใจอยากได้อยากได้คืออยากได้ดอกบัวอยากได้คืออยากได้ดอกบัวอยากได้คืออยากได้
อยากได้ก็เด็ดเอา ชอบดอกไหนก็เด็ดเอา
พี่แหนมใจร้ายใจร้ายคือใจร้ายใจร้ายทำกับจอยอย่างนี้ได้ยังไงอะฮือ พี่แหนมพี่แหนมพี่แหนมปลาดุกตัวใหญ่ๆ
ปลาดุกพองปลาดุกกูทะลึ่งเลยเนี่ยทะลึ่ง
พี่แหนมพี่แหนมอยู่บ้านไหมเนี่ยพี่แหนมพี่แหนมฉันมาหานี่เห็นไหม พี่แหนมพี่แหนม
ว่าอะไร เอะอะโวยวายไม่ใช่ ดังไปสามบ้านแปดบ้านเลย
พี่จ้อยน่ะพี่จ้อยเมียพี่น่ะกลับมาแล้วนะ
จ้อยไหนข้าไม่เคยรู้จัก
ก็พี่จ้อยเมียพี่ที่ไปกรุงเทพน่ะเขากลับมาแล้วนะ
ข้าไม่ ข้าไม่รู้จักไปนะ จ้อยกลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ระวังเสี้ยนจะตำดากนะครับ ตำดากนะพอทน แต่ตำอย่างอื่นน่ะ มันไม่ไหวจริงๆนะครับ
ค่ะ ขอถอดรองเท้าก่อนนะคะ ฉันชื่อ ใบกระท่อมค่ะ
ครับ
เอ นั่งคิดถึงใครอยู่เหรอคะ
ความจริงก็ไม่อยากคิดถึงเขาหรอกครับ เพราะเขาคงลืมผมไปแล้ว
แล้วทำไมมัวแต่คิดถึงเขาอยู่ล่ะคะ ลองมองผู้หญิงคนอื่นก็ได้ มีเยอะแยะไป
ไม่ได้หรอกครับ เพราะหัวใจทั้งห้าห้องของผมให้เขาไปหมดแล้ว
เอ แต่หัวใจคนเรามีแค่สี่ห้องไม่ใช่เหรอคะ
นั่นนะครับ แต่ผมให้เขาไปหมดทั้งห้าห้องเลย
พอจะเหลือให้ใบกระท่อมสักห้องไหมคะ
ไม่ได้หรอกครับ อีจอยมันเอาหัวใจผมไปหมดแล้ว ขอโทษจริงๆครับ
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง